ดูดวงคู่รัก ดวงความรัก ดวงเนื้อคู่ ของหนุ่มปีระกา กับสาวปีกุน คนเกิดปีระกา ปากเจรจากล้า แต่พอทำจริงทำไม่ได้ คนเกิดปีนี้เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และมักจะเป็นคนประเภทช่างคิด และช่างสังเกต มองการไกล พิถีพิถันในเรื่องการแต่งตัว อาจมองเป็นคนเจ้าสำอางสักหน่อย แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณ แถมยังตรงไปตรงมาอีกด้วย ซื่อสัตย์และมีความคิดเป็นของตัวเองสูง และไม่ยอมให้ใครมาลบหลู่ได้ง่ายๆ คนเกิดปีกุน ชอบหากินวิ่งเต้น ใช้ปาก รักบ้านต่อไปได้ดี เพราะขนขวาย คนเกิดปีกุนมักจะเป็นคนโอ่อ่า ชอบของใช้ราคาแพง ใช้เงินเก่ง ใจกว้าง และยินดีที่จะให้การต้อนรับทุกคนที่เข้ามา และให้ความช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเสมอๆ ด้วยความเต็มใจ ไม่ปฏิเสธถ้าใครได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือ เป็นคนรักเพื่อนฝูง และไม่ทำให้ใครเดือดร้อน จึงมักเป็นคนที่เพื่อนรัก และให้ความรักใคร่สนิทสนมด้วยเป็นอย่างดี และเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็น หนุ่มปีระกาชอบการแต่งตัวให้ดูดีตลอดเวลา และมักจะเป็นที่รักใคร่ของทุกคน เป็นคนที่ละเอียดละออเรียบร้อย และมีไหวพริบ แก้ปัญหาได้ดี มักจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ไม่ค่อยเชื่อฟังใครนัก คิดอะไรมักคิดเร็ว แต่ในบางครั้งก็ตัดสินใจช้าเช่นกัน ส่วนสาวปีกุน สาวปีหมู มักจะมีเสน่ห์และยิ้มง่าย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ อารมณ์ดี ซื่อสัตย์และคบคนง่าย ชอบช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้กับคนอื่นเสมอ แต่พอปัญหาของตัวเองกลับแก้ไม่ได้ และไม่ฟังคนอื่นอาจเนื่องจากเธอมักเก็บซ่อนความรู้สึกต่างๆ ไว้โดยไม่ยอมให้ใครรู้ แต่อย่างไรก็ดี เธอมักจะโชคดีอยู่เสมอ และความโชคดีนี้เองมักจะช่วยเธอ และอีกอย่างเธอควรจะเชื่อคนอื่นบ้างในเรื่องของความรัก จะได้ไม่ผิดหวังบ่อย ดวงเนื้อคู่ดวงความรักของหนุ่มปีระกากับสาวปีกุน เป็นคู่ที่ต้องอาศัยความอดทน แต่ส่วนใหญ่หมูจะเป็นฝ่ายที่อดทนมากกว่า เครื่องรางนำโชค หยกรูปเสือ รูปแพะ รูปวัว รูปกบ รูปงู จบแล้วสำหรับคำทำนายของหนุ่มปีระกากับสาวปีกุน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากค่ะ